กลับมาพบกับ Beerusan อีกครั้งนะครับวันนี้ Beerusan พาทุกท่านมากินอีกแล้ว Beerusan จะอ้วนอีกแล้ว ไม่ใช่ Beerusan คนเดียวด้วย Beerusan พาคุณนายแม่มาอ้วนด้วย วันนี้นะ Beerusan จะพาทุกท่านมากินเนื้อย่างญี่ปุ่นนะครับ หรือว่า Yakiniku นั่นเองร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากมีหลายสาขาทั่วญี่ปุ่นเหมือนกันชื่อว่าร้าน Gyukaku นะครับร้าน Gyukaku นี่เปเป้จะเห็นไหมอ่าเห็นเสร็จแล้วนี่
สังเกตยังไงอะครับ
ร้านนี้นี่นี่อ่ะคุณนายแม่หลบที่ให้เขาเห็นดิมีร้านนี้อันนี้โลโก้นะครับร้าน Gyukaku นะครับ Gyukaku วันนี้ Beerusan จะมากินเป็นแบบทาเบโฮไดอีกแล้วก็คือกินได้แบบไม่อั้นเนื้อไม่อั้นนะครับมันจะมีสองเมนูให้เลือกนะครับอ่านี่เปเป้มาที่นี่ กินแบบไม่อั้นเนี่ยเห็นไหม แบบ มีของเจ็ดสิบอย่างให้กินราคา สองพันเก้าร้อยสิบ หรือว่ารวมภาษีแล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับแล้วก็แบบของหนึ่งร้อยอย่างครับหนึ่งร้อยอย่างเนี่ยก็อยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบสี่ เยนแต่ว่าวันนี้ Beerusan เจ็ดสิบอย่างก็พอละเจ็ดสิบอย่างก็คงกินไม่ค่อยจะหมดแล้วล่ะ
แล้วข้างหลังมีบวกอะไรด้วยอะครับ
ตรงไหนอ๋ออ๋ออันนี้เหรอถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้มันจะไม่มีน้ำให้เรามันจะมีแต่น้ำเปล่าให้เราถ้าเกิดสมมติเราอยากกินน้ำแบบว่าแบบน้ำ ดื่มไม่อั้นใช่ไหมเราก็บวกไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เยน ถ้าเกิดเอาแบบเป็น soft drink อย่างเดียวนะครับก็จะสามร้อยเก้าสิบเก้าเยนอย่างนี้คือแบบดื่มเบียร์ดื่มอ่าพวกแอลกอฮอล์หรือว่าพวกที่มีซาว่าอะไรเงี้ยได้หมดเลย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เยนนะครับอย่างนี้แต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวมันอ่าเดี๋ยวมันมาขัดขวาง Beerusan ไม่ให้กินได้เต็มที่ Beerusan ก็เอาแค่อย่างนี้เกียร์แล้วกินน้ำเปล่า เดี๋ยวไปดูกันข้างในมีเมนูให้เลือกตั้งเจ็ดสิบอย่างเนี่ย ไปดูกันข้างในนะแม่คุณนายแม่เข้ามา ร้านนี้ดังมากนะออกทีวีมาแล้วหลายครั้งแล้วครับเนี่ย สั้นเดี๋ยวอ่านนี่นะครับ Beerusan ก็สั่งเซตร้านนี้มีเมนูภาษาอังกฤษนะครับขอเขาเมนูภาษาอังกฤษได้ครับก็สั่งเซตเจ็ดสิบอย่างนะครับราคาเท่านี้เลยเท่าไหนก็ไม่รู้นี่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เยนนะครับแล้วก็คุณนายแม่เนี่ยอายุเกินหกสิบห้าแล้วคุณนายแม่ก็เลย ใช้สิทธิ์ senior นะครับก็คือจะลดครึ่งราคาคุณคุณนายแม่กินครึ่งราคาแต่ว่ากินเท่ากันนะครับแต่จ่ายแค่ครึ่งราคาเท่านั้นส่วนเขาก็มีข้อแม้อยู่ว่าได้เก้าสิบนาทีก็จริงแต่ว่า เราสามารถสั่งได้แค่เจ็ดสิบนาทีพอนาทีที่เจ็ดสิบเนี่ยเขาจะเดินมาถามเราแล้วว่าคุณต้องการสั่งอะไรเพิ่มหรือไม่เพราะว่าหลังจากนี้สั่งไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เราก็กินได้อีกยี่สิบนาทีเป็นทั้งหมดเก้าสิบนาทีนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำดื่มให้นะครับน้ำดื่มก็คือเป็นน้ำเปล่าตัวเองแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยเขาจะมาเป็นเซตให้เราคือจะเสิร์ฟเนื้อเป็นแบบเซตมาก่อนเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือว่าเราอยากกินอะไรเราก็สั่งเพิ่มขึ้นเองนะครับ เวลาเราจะสั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีมีรูปนี้เราชี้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 รูปเอาก็ได้ หรือนี่ตรงนี้ก็มีนี่เหมือนกันเห็นไหม อันนี้คือเป็นแบบเจ็ดสิบอย่างก็มีนี่เห็นไหม ก็จะมีอันนี้ลิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ลิ้นคลุกกับอ่าบ๊วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อคารูบี้นะครับเนื้อคารูบี้เป็นไงเปเป้รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
Beerusan ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เป็นเนื้อติดมันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะอร่อยมากปกติ Beerusan จะไม่กินมันนะแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อคารูบี้ Beerusan กินได้แล้วก็มีหมูนะครับหมูคลุกอ่าอันนี้ อ่าบีโทโร่คืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองกินดูอุตาคารูบี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ อันนี้หมูคลุกไอ้ กิมจิเผ็ดๆอ่ะ แล้วก็มีไก่ก็มีนะนี่แล้วเครื่องเคียงก็จะมีนี่ด้วยอ่าอันนี้พวกเนื้อเนื้อสั่งได้หมดเลยเครื่องเคียงก็จะมีพวก เต้าหู้พวกถั่วอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นกิมจิอะไรเงี้ยสั่งได้มีสลัดก็มี เดี๋ยวพวกนี้หน้านี้สั่งได้หมดเลยนะครับรวมอยู่ในเซตแล้วเจ็ดสิบอย่างอันนี้ ตอนนี้คือไปกี่กี่ตัวแล้วที่ที่
タン塩とこちら牛バラトロカルビとビートロでございます。
มันเป็นได้ ใช่
นี่
こちら
ใช่そっちは牛タン牛タンですね。
とトンタン塩です。
ตรงกลางอ่ะ
トンタン塩。はい。
はいはい
こちら火が上がりやすいので網の周りで焼いてお召し上がりください。
はい
追加のご注文ございましたらお呼びください。
はいมีมีมี นี่ครับอันนี้ก็มีสลัดให้นะครับเป็นผักกาดนะครับแล้วก็ราดน้ำมันงาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็อันนั้นเป็นลิ้นหมูนะครับลิ้นหมู เป็นทันตันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมามามาเยอะเลยเนี่ยอ้าวคอหมูคอหมูย่างนี่คอหมูเห็นป่ะ คุณนายแม่ไม่รอใครแล้วคุณนายแม่โซอย่างเดียวเลยเนี่ยฮะ
อ่ะ
นี่เลยเปเป้ถ้าเกิดสมมติว่าเรากลัวน้ำมันกระเด็นหรืออะไรนะหรือว่าเรากลัวเสื้อเราเหม็นนะเขามีนี่ให้เลยเป็นเอี้ยมกระดาษ
อะไรอะครับ
เอี้ยมกระดาษนี่เอี้ยมกระดาษนะครับแล้วมีสายให้ด้วยนี่ ก็นี่เลย กันเปื้อนผ้ากันเปื้อนนี่แล้วเราก็เห็นไหม นี่แล้วก็ผูกคอไว้ กันเสื้อเราเหม็นไง
อ๋อดีเหมือนกันนะ
ใช่เห็นไหมเป็นกระดาษแล้วก็กระดาษก็ทิ้งไปได้เลยเหมือนกัน นี่อ่ะต่อไปเป็นซังกินแล้วครับนี่วิธีกินก็นี่มีไอ้นี่เลย น้ำจิ้มนะใส่ไปน้ำจิ้ม
ไม่มีสามช่องอ่ะ
ก็แล้วแต่เราอยากจะปรุงแบบไหนไง
นี่แล้วมีครีมอย่างนี้ให้หนี
อ่ะครีมอันนี้ที่นายแม่คือหนีบเนื้อนะอันนี้น้ำมะนาวครับ Beerusan ชอบกินเปรี้ยวนิดนึง Beerusan ก็จะใส่อันนี้หยอกเข้าไปนิดนึง นิดนึงพอ ครับแล้วก็
ไม่อะ
คีบเลยนี่
ไม่ละลูก
ไม่แล้วใช่ไหม อย่าไปสนใจไปแคร์อ่ะนี่ อันนี้คือทันตันนะครับก็คือเป็นลิ้นลิ้นหมูนั่นเอง ดูสิ
เป้ต้องเอาใหม่ละลูกมันไหม้
จะร้อนไหมเนี่ยอืม
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
สุดยอดอีกแล้วอ่ะ
เนื้อนิ่มเนื้อนิ่ม
หา Beerusan กินเวอร์อีกแล้วแต่มันจริงๆอร่อยจริงอ่ะ
เนื้อเขาหวานในตัว
อืม
เอาไปคีบไปให้เปเป้เปเป้จะ
ไม่คาวเลย ไม่คาวเลยอืม
แม่เอาไปให้เปเป้
เดี๋ยวเป๊ะๆคีบเอง
มันไหม้บัวลอยบนเตาเออ
ครับอืม อืม นี่เลย ดูไฟลุกชุ่ม อันนี้เอดามาเมะนะครับ อันนี้ก็คือถั่วถั่วแล่นเอง ก็มีนี่อีก อันนี้ซึคุเนะลูกชิ้นนะครับ นี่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  Beerusan ก็ enjoy eating ไปนะ คุณนายแม่ก็ enjoy แทะถั่วไป มีกระเทียมด้วย
มีกระเทียมสดมาให้ใส่ถ้วยเนี้ยถ้วยวางเผาได้เลย
เออถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเผาได้เลยนะ คือวางอย่างนี้เผาได้เลยแต่ว่าคุณนายแม่ชอบกินของสดก็เลยไม่เผา
แต่พอพอดีแม่อยาก
นี่อันนี้นะครับก็มีนี่ด้วย
อ๋อเขาเปลี่ยนตะแกรงให้เราด้วยเหรอ
มีกุ้งแล้วก็มีอ่าหอยเชลล์อบเนยนะครับอันนี้เรามาปิ้งเอาเองแล้วก็มีนี่ด้วย juicy sausage
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนั้นซึคุเนะเมื่อกี้ไงลูกชิ้น
คืออะไรอ๋อ ลูกชิ้นอะไร
แต่มันไม่ค่อยเด้งหรอกนี่อันนี้
จะได้ละลายไขมันในเลือด
อืม อร่อยมากๆ นี่เลย มีกุ้งด้วย รีบกุ้งมาเซ ที่ไม่ขึ้นอืม กุ้งนะครับ จิ้มน้ำจิ้มก่อน จิ้มน้ำจิ้มนี่ จิ้มน้ำจิ้มไป ตัวนี้เลย
นี่อะไรอ่ะ
อร่อย
ถ้าให้อะไรมาจิ้มมือได้บอก
นี่กิมจินะครับ กิมจิ แล้วก็ สาหร่ายเกาหลี นี่ หยิบหยิบโฮตาเตะมากินซิเราลองกินโฮตาเตะหน่อยซิโฮตาเตะใช่ไหมโฮตาเตะนะ ดูซิ โฮตาเตะนี่จะรสชาติอย่างไร จิ้มไป อืมนุ่มมาก อร่อยจริงๆยอด อืม นอกจาก Yakiniku แล้วนะครับเลยมีนี่อีกมีเมนูนี่เลยชีสฟองดูนะครับ เราสั่งชีสมาครับสมมติ Beerusan อยากกินฟองดูหอยนะครับ Beerusan ก็เอาหอยเนี่ยจุ่มไว้ในฟองดูเห็นไหม ที่ฟองดูชีสนี่เห็นไหม
ดูชี
แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะอร่อยไหมนี่เฮ้ยดูสิดูสิน่ากินจังเลย
ยืด ยืดละ
นี่ อือหือ รสชาติเหมือน คล้ายๆพาร์เมซอนชีสของพิซซ่าเลย อร่อย
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
Beerusan ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง
ทำอะไรครับ
Beerusan กินลิ้นวัวไปแล้ว Beerusan กำลังจะกินลิ้นตัวเองไปด้วยอ่ะเจ็บมากๆ พักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินต่อ นี่ครับกินเสร็จแล้วนะครับครบเวลาแล้ว เขาก็มีไอศครีมแจก อันนี้คือเป็น อ่าเอแคร์ไอศครีมนะเดี๋ยวลองกินให้ดู แล้วก็มีน้ำสับปะรดนี่สับปะรด อืมนะ ข้างในเป็นไอศครีม ข้างนอกเป็นเอแคร์
อร่อยไหม
เยี่ยม หวานหอม อร่อยขึ้นใจ
ยืดใจ
แล้วกินกับน้ำสับปะรด สุดยอดเลยเขาบอกว่า กินอาหารที่เป็นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยควรตามด้วยสับปะรดเพราะว่า สับปะรดเนี่ยมันจะไปช่วยในการย่อยของ ของเนื้อที่เรากินเข้าไป อร่อยจริงๆเลยเปเป้ อืมคุณนายแม่จะกินอย่างมีความสุข
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก เพิ่งเคยมาทานครั้งแรกมาอยู่มานี่แปดปีแปดครั้ง แปดครั้งเก้าครั้งเพิ่งทานครั้งแรกที่ร้านนี้ อร่อย เห็นเขาบอกว่าที่ราชซอยราชครูของเราก็มี ยังไม่เคยไปทานเนื้อเจ็ดสิบอย่างเหมือนกัน วันหลังจะลองไปทานดู
อร่อยจริงๆ อันนี้ก็โอสุสุเมะให้มาทานร้าน Gyukaku นะครับ Gyukaku อร่อยพอแล้วพอแล้ว นี่เปเป้เราออกมาเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้ว ของคุณนายแม่ลดเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เยนเองเนี่ย ถูกมากๆของคุณแม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนที่มาอย่าลืมนะ ถ้าเกิดสมมติอายุเกิน หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ บอกเขาได้ สามารถกินราคา senior ได้ครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เยนเองนะครับ แต่วันนี้โอ้ Beerusan กินแบบอิ่มมากเลยเปเป้ อร่อยจริงๆเลยเนี่ย เปเป้อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มครับ
สุดยอดเนาะ
อืมอร่อยมาก
ไว้เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกินกันอีกสำหรับครั้งหน้า
ใช่
Beerusan จะพาเปเป้ไปกินที่ไหน ไปกินอะไร ไปดูอะไร ไปเที่ยวไหนในโลกนี้นะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ ของคลิป NineBeerJP นะครับ สำหรับวันนี้ Beerusan กลับบ้านละ บ๊ายบาย